สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับสร้างริ้วครับ สร้างวัน
เออตั้งหิวไปอ่ะ
เดินงานตากแดดที่เราครับมื้อนี้ ไปได้เบิ่งคลิปผมแล้วครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยครับช่องยนต์น้อยร้อยลีลาครับ เราก็อยู่กับท่าน
เสียนด้วยนี่
สร้างเป่าฮะ
ข้างเสียนแน่นอน
อันนี้ใส่ๆก็ได้แต่แต่แต่มองเม็ดยี่สิบนี่ใส่กลางเส้น
ยัง
ใส่ๆก็ได้เจ้าสิถือไว้ก่อนก็ได้
ตายได้นี่ ข้างสุดลูก
ครับผมคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับนี่ครับโครงหลังคา โครงหลังคาขายของนะครับนี่ครับ เฮ็ดแบบเดียวกันครับตัวนี้ โอ้ยอย่าไปต่อตัดเอาไม้พุ่น ไว้เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube ยนต์น้อยร้อยลีลาหน่อยนะครับ ไปสร้างเลี้ยวเลี้ยวจอหู นี่นี่เขาเขียนไว้อยู่นี่ สองแปดสี่นี่จุดหกอ่ะ เอาคนละอันติ ตัวได้เขาเขียนไว้สัแม่นตัวนี้ละ สองเมตร ตัวนี้มันแปดสี่ไปแปดสี่ตัวไหนวะ
แปดเจ็ดหก สอง สองหก สองสองหก สองสองหกจ้า
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีนึงเลยครับ
ยังไม่หมดเรื่องเราก็อีกเลย
ว่าสั่นแหละ ครับคลิปนี้ครับ ได้ซ้ำนี่นะครับมื้อนี้ สองมือพอกันครับ ขีด ขีดกับใส่แว่นอยู่วะ เอาว่างไว้เลย ขันมากกับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ทางช่อง YouTube เอามาครับสั่งอยู่ เจ้าหู เจ้าหูหูหูจออย่างเดียวเนาะมีหูเนาะ
อะไร
เอาเขาหาตารางเมตรอยู่
ขายนี่นี่
ข้างๆกับเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับสั่งได้สั่งได้
สูงเท่าไหร่
สูงเก้าสิบ เดี๋ยวเราสร้างอ้วน ครับเดี๋ยวเรา ครับผมคลิปนี้ก็ว่ามีหยังหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องยนต์น้อยร้อยลีลาครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ มื้อหลังพ้อกัน